สวัสดีครับทีเด็ดบอล ZEED ประจำวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายนครับ 2566 ฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม C ครับระหว่างอังกฤษครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอลต้าครับเวลา 2:45 น.มาดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับสถิติการพบกัน 3 ครั้งหลังสุดครับเป็นฝั่งของอังกฤษครับเอาชนะได้ทั้ง 3 ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับวันที่ 16 เดือนมิถุนายนครับปี 2566 ที่ผ่านมาครับอังกฤษบุกไปเอาชนะมอลต้า 4-0 ครับในศึกฟุตบอลยูโร 2024 มากันที่ผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับผลงานล่าสุดของอังกฤษครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับอย่างไม่แพ้ใครครับโดยชนะไป 6 เสมอ 0 แพ้ 0 ครับยิงได้ถึง 20 ประตูครับเสียไป 2 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนมอลต้าครับชนะไป 2 เสมอ 0 แพ้ 4 ครับยิงได้ 3 ประตูครับเสียไป 12 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาครับอังกฤษครับเปิดบ้านเอาชนะอิตาลีไป 3-1 ครับส่วนมอลต้าครับเปิดบ้านแพ้ยูเครนไป 3-1 ครับ มาดูผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง 2 ทีมครับผลงานในบ้านล่าสุดของอังกฤษครับอย่างแกร่งครับชนะไป 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ครับยิงได้ 14 ประตูครับเสียเพียง 3 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับส่วนมอลต้าครับเกมเยือนมอลต้าชนะไป 1 เสมอ 0 แพ้ถึง 4 ครับยิงได้ 3 ประตูเสียไป 9 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาครับมอลต้าครับบุกไปแพ้อิตาลี 4-0 ครับ มาดูตารางคะแนนของกลุ่ม C ของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านครับอังกฤษครับแข่งไป 6 นัดครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 0 ครับมี 16 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับส่วนทีมเยือนครับมอลต้าครับแข่งไป 7 นัดครับชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 7 ครับมี 0 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง มากันที่อัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับอังกฤษครับมีอัตราการชนะ 70% อัตราการเสมอ 25% อัตราการแพ้ 5% ครับฝั่งทีมเยือนครับมอลต้าครับมีอัตราการชนะ 15% อัตราการเสมอ 20% และอัตราการแพ้ 65% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอล ZEED ประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับอังกฤษแน่นอนครับ